สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับมะปรางอีกแล้ว วันนี้มีแนวทางหวยฮานอยของวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจนะคะ ใครชอบก็ซื้อ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ เมื่อวานให้ หนึ่งศูนย์เก้า แล้วก็ สี่แปดหก ออก แปดหนึ่ง เอ้ย หนึ่งแปดศูนย์ เสียดายมากเลยแต้มเดียวสามตัวแน่ให้ซื้อติดไว้นะคะ เพราะว่า เออมันก็ ก็เข้าเคยเข้าอยู่หลายงวดเหมือนกัน สถิติไม่ได้เดินดีอะไรนะคะ อันนี้สำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบในผลงานแล้วก็ตัวเลขที่แอดมินให้นะคะ เริ่มจากสามตัวนะคะ สามตัวสูตรแรกได้ หนึ่งศูนย์สาม สูตรที่สองได้ แปดหกหก เราก็ตัดเล่น เป็น หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม ศูนย์สาม แปดหก แล้วก็ หกหก สองตัวไม่แทงก็ได้นะคะ จะเล่นเฉพาะสามตัวก็ได้ มันก็หวังแค่สามตัว เดี๋ยวขอเปลี่ยนปากกาถ้าใครคิดว่าเลขเยอะก็แทงแค่สามตัวนะคะ สามตัวเดือนหนึ่งก็ เดี๋ยว เข้าประมาณ สามตัวแตกของเดือนนี้ เดือนนี้เพิ่ง เพิ่งแตกสามรอบ สามครั้ง ส่วนมากจะเป็นสองตัวมากกว่าช่วงนี้เหมือนล็อกแปดเลยนะ เป็นแปดศูนย์ก็ออกแล้ว แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า ไม่แน่ค่ะ วันนี้อาจจะเป็นแปดหก <laughs> เมื่อวานก็คิดได้แปดหกก็ไม่ออก วันนี้คิดได้แปดหกหกอีก อ้าว วันนี้คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากช่องหวยเด็ดไร้สาระนะคะ วันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ